ข่าวด่วน อาจารย์โอดะผู้เขียน One Piece ยืนยัน Netflix จะไม่ออกฉาย One Piece ฉบับคนแสดงเด็ดขาดถ้า ผมไม่พอใจ ข่าวด่วนข่าวล่าสุดครับของ One Piece ฉบับคนแสดงนะครับ เราก็ได้ติดตามข่าวกันมาเรื่อยๆนะครับ ตั้งแต่การประกาศ One Piece ฉบับคนแสดง จนมาประกาศนักแสดงต่างๆนะครับ แล้วก็ประเทศต่างๆโอ้มีทั้งข่าวลือแล้วก็ข่าวจริง รวมถึงอาจารย์โอดาเนี่ยก็ได้เขียนเรื่องราวต่างๆนะครับ ออกมาให้พวกเราได้อ่านกันมากมายนะครับ แต่ข่าวล่าสุดอันนี้นะฮะก็เป็นข่าวล่าสุดที่ทาง Twitter Official นะครับของ One Piece เนี่ยก็ได้ลงรูปภาพที่อาจารย์โอดะเขียนมาครับผม เดี๋ยวเราจะมาติดตามเรื่องนี้กันว่าเฮ้ย One Piece เนี่ยมันจะไม่ออกฉายเพราะอะไรนะครับ แล้วก็ติดตามเรื่องราวการผลิตของ One Piece ฉบับคนแสดงกันนี้ว่าเกิดอะไรกันขึ้น ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ